สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโคราช ล็อกดาวน์ 2 หมู่บ้านจากกรณีจังหวัดนครราชสีมาพบผู้ติดเชื้อโควิดระลอกใหม่เพิ่มอีก1รายเป็นรายที่ 11 ที่บ้านหนองบัวแดงหมู่ 14 ตำบลกุดโบดอำเภอเสริงสางซึ่งเป็นเด็กชายวัย 7 ปีติดจากอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเดินทางกับพ่อและพี่สาวอีก2คนไปร่วมงานของญาติเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำให้อำเภอเสริงสางต้องนำตัวบุคคลกลุ่มเสี่ยงสูงที่มีความใกล้ชิดกับผู้ติดไปตรวจหาเชื้อเป็นการเร่งด่วนโดยแบ่งเป็นผู้มีความเสี่ยงสูง 14 รายและผู้มีความเสี่ยงต่ำอีก 34 รายเบื้องต้นผลยังออกมาเป็นลบทั้งหมดล่าสุดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ทางอำเภอยังจำเป็นต้องให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงอาจจะมีการติดเชื้อโควิดทั้งหมด 14 รายกักตัวเองอยู่ภายในบ้านเป็นเวลา 14 วันเพื่อสังเกตอาการตามมาตรการป้องกันและการควบคุมการแพร่กระจายของโควิดขณะที่นายสานิตศรีทวีนายอำเภอเสริงสางพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้นำถุงยังชีพออกแจกจ่ายให้บุคคลกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวเองอยู่ภายในบ้านพร้อมประสานองค์การบริหารส่วนตำบลกุดโบดให้นำข้าวกล่องไปส่งให้ผู้กักตัวทุกวันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นด้วยสำหรับมาตรการอื่นๆทางเจ้าหน้าที่ได้ตั้งด่านตรวจจุดสกัดมีคำสั่งล็อกดาวน์บ้านหนองแดงหมู่ 7 และบ้านหนองบัวแดงหมู่ 14 ตำบลกุดโบดอำเภอเสริงสางเป็นเวลา 14 วันโดยการตั้งจุดคัดกรองรอบบริเวณหมู่บ้านที่มีการติดเชื้อ 5 จุดเพื่อคัดกรองบุคคลที่ผ่านเข้าออกพื้นที่อย่างเข้มงวดและจะหมุนเวียนตามหมู่บ้านจนครบ 14 วันดูสถานการณ์ต่อไปและในกรณีที่มีประชาชนในหมู่บ้านหนองบัวแดงออกนอกพื้นที่จะต้องขออนุญาตจากทางผู้นำชุมชนและลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานอย่างชัดเจนด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ